ใครที่ชอบทานผลไม้เปรี้ยวๆนะคะ และอยากจะประหยัดเงินนะคะ ลองเสาวรสเลยค่ะ เป็นพืชที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆเลย หมอขอแนะนำใครว่าผลไม้ดีๆมีแต่ผลไม้ต่างประเทศเท่านั้นนะคะ วันนี้หมอเบาหวานเอาเรื่องเปรี้ยวๆมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้จะเอาเรื่องของเสาวรสมาฝากเพื่อนๆค่ะ เสาวรสค่ะเป็นผลไม้เปรี้ยวที่มีพลังงานไม่สูงมากค่ะ เหมาะสำหรับคนไข้ลดน้ำหนักด้วยนะคะ เพราะว่าเสาวรสเนี่ยนะคะเขามีพลังงานน้อยกว่าอาหารที่เป็นอาหารว่างอื่นๆ พวกเฟรนช์ฟรายของทอดนะคะ ช็อกโกแลตแน่นอนค่ะ แล้วก็ให้ความอร่อยให้ความเปรี้ยว แล้วก็ให้ความกรุบในการทานด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสายขี้เบื่อนะคะ ทานอาหารที่สุขภาพ แล้วก็มีรสชาติที่แตกต่างจากอาหารสุขภาพที่จืดๆค่ะ อันที่2ค่ะเป็นเรื่องของเส้นใยอาหารค่ะเสาวรสนะคะเป็นผลไม้ที่เส้นใยอาหารชนะเลิศมากๆเลยนะคะ เยอะกว่าส้ม2เท่านะคะ แล้วก็เยอะกว่าแอปเปิลนะคะถึงประมาณ5เท่าเลยนะคะ ในปริมาณที่เท่ากันเนี่ยเนื่องจากเสาวรสนะคะเขามีเมล็ดเขามีเปลือกนะคะ เพราะเวลาเราทานทั้งเมล็ดใช่ไหมคะแล้วก็มีกากใยนะคะ ที่อยู่ในเนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆ การที่ทานอาหารที่มีกากใยสูงๆนะคะทำให้เกิดความอิ่มในสายที่ลดน้ำหนักนะคะแล้วทานแล้วรู้สึกหิว รู้สึกว่าท้องมันโล่งรู้สึกไม่แน่นนะคะ รู้สึกหิวง่าย หิวมื้อต่อไปได้ง่ายนะคะ ลองทานเสาวรสดูค่ะ เนื่องจากมีเส้นใยอาหารสูงมากๆเลยนะคะ รวมถึงเส้นใยอาหารที่สูงนะคะ ก็ช่วยขับถ่าย ช่วยลดการดูดซึมอาหารที่เป็นไขมันแล้วก็น้ำตาลเมื่อทานคู่กันด้วยค่ะ เสาวรสนะคะเป็นผลไม้ที่มีแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตไม่ได้เยอะเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องการควบคุมน้ำตาลนะคะเสาวรสเนี่ยเขามีน้ำตาลเนี่ยปริมาณก็น้อยแล้วนะคะ แต่การปลดปล่อยของน้ำตาลของเขานะคะ หรือ glycemic index เนี่ยก็น้อยไปด้วยนะคะทำให้เป็นผลไม้ที่ดีมากๆเลยในคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ สามารถทานได้ แต่ไม่ใช่ทานเยอะนะคะ ทานไม่เกิน3ลูกนะคะ ลูกเล็กๆเท่ากับมือนะคะ ประมาณนี้นะ เสาวรสนะคะเป็นพืชที่แปลกนะคะ เนื่องจากผลเสาวรสเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีโปรตีนนิดหน่อยนะคะ และมีไขมันด้วยค่ะ เนื่องจากเวลาเราทานนะคะ ทานทั้งเมล็ดนะคะ อาหารที่เราทานพวกที่เป็นธัญพืชเต็มเมล็ดนะคะ หรือเป็นถั่วพวกนี้นะคะ ก็มักจะมีส่วนที่เป็นผนังเซลล์ที่เป็นไขมันนะคะ การที่เราทานเสาวรสนะคะเราก็จะได้ไขมันดีนะคะ จากพืชไปด้วยนะคะ ถึงแม้จะปริมาณไม่มากนะคะ แต่ก็ช่วยในเรื่องการบำรุงผิวนะคะบำรุงความเต่งตึงของเซลล์ต่างๆด้วยค่ะ และที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยของเสาวรสก็คือปริมาณวิตามินซีค่ะ สูงมากๆสูงสุดๆเลยนะคะ มีประมาณ 100 กรัมนะคะ หรือว่าประมาณสัก 3-4 ผลที่ทานนะคะ มีปริมาณวิตามินซีเท่ากับครึ่งหนึ่งของที่เราต้องการต่อวันเลยค่ะ สูงกว่าแอปเปิลนะคะ ประมาณ 4 เท่าเลยนะคะ ซึ่งวิตามินซีที่สูงนะคะ ก็ช่วยในการทำงานของคอลลาเจนนะคะ ที่อยู่บริเวณของใบหน้าเหงือกและฟันนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ แปรงฟันแล้วมีเลือดออกบ่อยๆนะคะ มีเลือดออกตามไรฟันนะคะเสาวรสเป็นตัวเลือกที่ดีเลยค่ะ และอันสุดท้ายหมอมนจะบอกความลับให้ว่าเสาวรสนะคะเป็นพืชที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆเลย แต่แปลกเนาะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะคะทุกคนก็จะพูดถึงพวกกลุ่มเบอร์รี่นะคะ ซึ่งแน่นอนสารต้านอนุมูลอิสระเขาสูงนะคะ แต่จริงๆเสาวรสเนี่ยเป็นพืชที่เมืองไทยนะคะมีนะคะ แล้วก็รสชาติอร่อยหาได้ไม่ยาก ราคาไม่แพงเท่าพวกกลุ่มเบอร์รี่เชอร์รี่นะคะและสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เข้มข้นแล้วก็ปริมาณสูงและก็หลากหลายมากๆด้วยนะคะ ใครที่ชอบทานผลไม้เปรี้ยวๆนะคะ และอยากจะประหยัดเงินนะคะ ลองเสาวรสเลยค่ะ หมอขอแนะนำค่ะ ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามช่องของหมอนะคะ แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ มีคนไข้บอกมาว่าหมอชอบแนะนำแต่ผลไม้ที่ต่างประเทศวันนี้นะคะ แนะนำแล้วนะคะเสาวรสลองไปซื้อทานกันดูค่ะ แต่แน่นอนนะคะ การควบคุมปริมาณก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าทานแล้วก็ทานทีละครึ่งกิโลนะคะ ที่มีปัญหาเลยคือคนไข้เบาหวานเนี่ยเวลาเขาซื้อนะคะเขาก็จะซื้อเป็นถุงใหญ่นะคะ ถุงละ1กิโลแล้วก็ทานหมดรวดเดียวอันนี้ไม่ถูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรนะคะ ปริมาณก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะ แนะนำว่าทานแค่ประมาณสัก 2 ไม่เกิน 3 ผลเล็กๆนะคะ ต่อ 1 มื้อโอเคแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ